จริงๆอยากเล่นอันเนี้ย
ยากอะเล่นยากนะถ้าเล่นแบบเนี้ยคือยากเพราะว่ามัน
มันไม่อ๋ออ๋อไม่ใช่อยากเล่นอันที่มันขึ้นแล้วก็โหนอ่ะ
อ๋อเป็นพาราชูท
อ๋อไม่ใช่อันนี้หรอ
ไม่ใช่คนละอันกัน
ในที่สุดก็ถึงเวลาของเราสักที <laughs> ก็ดีใจดีใจครับ อย่างน้อยอะมันก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
ถ้าอย่างเงี้ยเราชอบตากแดดเยอะๆใช่ป่ะ
ครับ
อ่ะตอนสมมติเราเราแบบว่าจำลองสถานการณ์เลยนะ
อืม
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้มาดูผิวครับตอนนี้รู้สึกแบบแสบผิวมากๆเลยครับช่วยดูหน่อยได้ไหมครับ
แสบผิวมากเหรอ
จะมองเห็นไหมครับนั่นขอดูนะนอนดูได้ไหมครับ
โอ้ อุ๊ยแต่จริงๆเป็นคนผิวเนียนมาก
จริงเหรอ
ใช่ วันนี้อยู่ด้วยกันนะก็รู้สึกว่าเขาก็รีแลกซ์มากขึ้น เราก็รีแลกซ์มากขึ้น อยากถามเรื่องหนึ่ง
ถามเรื่องอะไร
ได้ไหม
ได้
เรื่อง คุณยาย
อือฮึ นอนตอนนี้ก็ยังนึกถึงคุณยายอยู่
ทำไมอ่ะ
ชอบนอนตักคุณยาย
อืมแล้วนี่คือคุณยาย ความรักที่เขามีให้กับยายอ่ะมันเป็นสิ่งที่เคนอ่ะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ต้อง รักคุณยายแล้วก็รักครอบครัวมากแน่ๆ คือโตมากับยายเหรอหรือว่า
อืม
อืม
คือตอนเด็กๆเราอยู่กับคุณตาคุณยายใช่ไหมแล้วตรงนั้นน่ะมันไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะที่เราอยู่อ่ะเด็กต่างจังหวัดอ่ะเนาะ
โอ้ อืม
ที่บ้านก็จะมีคลองข้างหน้าแล้วก็โดดน้ำคลองเล็กๆเล่น
อืมแล้วคุณยายชอบทำอะไรให้กินที่สุด ไข่เจียว
คือยายอ่ะชอบทำเยอะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยที่บ้านคุณยายคือเราอ่ะจะเก็บผักมาบางครั้งเนี่ยที่เวลาเอาไปขายขายไม่หมดเราก็กลับมาทำอาหารกิน
อืม ไม่แต่ว่า ชัดเจนก็ไม่รู้สึกติดค้างอะไรกับคุณยายใช่ไหมล่ะ
ไม่ แต่อยากให้ยายอยู่เพราะว่าอยากให้ยายเห็นแบบ ว่าเราแบบโตมาแล้วแบบ
เรา
เริ่มประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เราเชื่อนะว่าเขาก็คงเห็นแหละ
อืม
ตอนเนี้ย
พอได้รู้จักมันก็เลยเหมือนเป็นการ เปิดอีกด้านหนึ่งให้เราเห็น เคนอยากให้ชัดเจน คิดแค่ว่า ความสัมพันธ์ของเราอะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะแต่ขอให้เคน ได้อยู่ดูแล คือตัวเคนอะพร้อมที่จะรักใครสักคนหนึ่งขอแค่เขามีความรักที่ดีให้กับเรา แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ชัดเจนแล้วว่าพร้อมที่จะรักตัวเคนที่เป็นตัวเคนจริงๆไหม